ติดลมอีกรอบที่หาพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาอ่ารอบนี้มาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ้งอีกนะครับ ในคัน ติดสองเลยนะครับเพิ่งเอารถคันน้ำผมขึ้นได้นะครับ ติด คือผมไม่ไม่อยู่นะครับทั้งหนานะครับติดน้ำกันอีกพี่น้องนะครับ ให้เพิ่ง เอาไม้ห้องขึ้นมาได้นะครับ นี่จะมาลากของ หาสุดีของเสียเต้ยมานะครับ โอ้ เจ้าของหน้ามันจังไดก็ให้เอามองนี้ออกให้มันเบลนะครับพี่น้องคนว่านะครับ แต่ผมคือบ่คือแล้วผมว่านะครับ คือน้ำมันไหลมานี่นะครับ ถึงเป็นน้ำค่ำแถวนี้นะครับ ดินทรายไหลลงมา พื้นมันอยู่ลึกนะครับ นี่นะครับเสียเต้ยมันกำลัง ห้องลอยหน่อยนะครับ คือ ไม่ค่อยมีพื้นนะครับเนี่ย แลน มัน ที่รอลงเลิกนะครับมันก็มีกำลังนะครับรถนะครับ รอบที่ห้าที่หกที่เจ็ดแล้วพี่น้อง <laughs> อยู่กันนี่เลยว่าไปใส่นะครับ นี่นะครับเบิ่งสภาพนะครับรถเป็น จำมิดจำขั้นหนาเลยนะครับ นี่ก็ล่อง อ่าลากเบิ้งบ่ขึ้นนะครับ เบิ้งเผาหลังนะครับ มิดนี่กันนะครับขึ้นบ่อนะครับงานนี้ นะครับ จำหน้าจำหลังพี่น้อง นะครับ อ่า คล้องโซ่เรียบร้อยนะครับ พร้อมจะดึงนะพี่น้องเดี๋ยวเสียเต้มันห้องอีกนิดนึงนะครับ ขึ้นบ่อนะเบิ้งสภาพนะครับ ให้ดินให้ให้หน้านะครับ <laughs> แมนบอนะพี่น้อง เออ เรียบร้อยนะครับ สภาพนะ <laughs> สภาพรถเสียเตยนะครับ เหมือนความรอพี่น้อง <laughs> เบิ้งนะครับ ที่ลงบ่ได้อีกนะครับเดี๋ยวจะคอยหัง ปาดไม่เรียบยังไงนะครับนี่ดันมาบ่ได้แล้วนะครับ คือพื้นมันเลิกแห้งนะครับ แต่พื้น มองรอลงหอดนี่ มันแจนนี่ครับแต่ว่า ท้องมันจูก่อนนะครับ นะครับ หน้าขั้นเดียวนี่เรียบร้อยนะครับ คือ อ่าบ้านข้างๆเนี่ยมันถม ถมที่สูงนะครับ ไหลลงมาใส่หน้าเพิ่นนะครับ มารับชมต่อนะครับ หลังจากที่ เอารถขึ้นได้นะครับทั้งสองคันนะครับ ติดสองคันมาเลยให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับค่า ค่าหาไม่บางห้องนะพี่น้องนะครับ โอ้ยพี่น้อง ติดอีกบ่นะครับ เดี๋ยวลง เดี๋ยวผมลงไปไทย เสียเตยดันให้พี่น้องได้เบิ่งจังไรนะครับ เป็นยังไงนะครับ เบิ่งนะครับ พี่น้อง มิดรอทุกรอบนะครับ ที่ดันมานะครับ ไปบ่นะครับ เป็นแต่ลากันไปกันมาอยู่นะพี่น้องนะครับบ่แล้วนะครับ เออ งานนี้เลยออกกำลังโชว์กำลัง คักนะครับจอห์นเดียร์สูดีเพิ่นนะครับ ไม่รู้ว่าเพิ่นดัน ทำงานเกียร์ใดนะครับนี่ ไปได้บ่พี่น้อง คือนี่ครับ ข้างบนนะวันภูเขาพี่น้องนะครับ มันถมดินสูงแห้งนะครับ เบื้องรถอ่า ของเสียเตยนะครับ นี่สูงสูงนะครับขวมรถเพิ่นอีกสองเทียนะครับ เฮ็ดงานแนวนี้เปลืองน้ำมันพี่น้องนะครับ รถผมบกว่าว่าข้าวเดียว คันรถล้อน้อยเรียบร้อยเลยนะครับทำงานบ่ได้นะครับ บ่จักปองไปกันนะครับ <laughs> ไปใส่กันมีแตลมมันว่า ไปแล้วพี่น้อง <laughs> บ่อยู่แล้วเพิ่นว่านะครับ คลิปนี้นะครับไว้ซ้ำนี้พี่น้องนะครับพอกันคลิปหน้านะครับ